นักเรียนทั้งหมดนั่งให้เรียบร้อย นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ วันนี้เรายังอยู่ในบทเรียนเรื่องธนูกับ ดอกไม้กับเจ้าชายน้อยนะคะ แต่วันนี้หลังจากเราเรียนรู้เนื้อเรื่องมาบ้างแล้ว เราจะเปลี่ยนมาเป็นการอ่านทำนองเสนาะแล้ว จากคลิปวิดีโอที่ครูข้าวให้ดูไป 2 วัน มันมีตอน 1 ตอน 2 ก็คือเราต้องอ่านเป็นทำนองเสนาะนะคะ อันนี้ครูข้าวทบทวนนิดนึง เราได้เรียนรู้เรื่องไชยเชษฐ์นะคะ แล้วมันมีตอนที่ตัดออกมาคือธนูดอกไม้นะคะ นักเรียนยังจำได้ไหมว่าใครเป็นคนแต่งเรื่องไชยเชษฐ์ สมเด็จอะไรนะ พระอะไรนะ พระพุทธ เลิศหล้านภาลัยหรือรัชกาลที่ 2นะคะ และนักเรียนรู้ไหมว่าเรื่องนี้ครูข้าวไปศึกษามาแล้ว แต่งในสมัยรัชกาลที่ 2 เรื่องนี้ ใช้เวลาเดินทางมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยที่ยังคงอยู่สืบต่อมาเนี่ยเป็นเวลา 212 ปีโอ้ ทีนี้เนี่ยมันเลยเป็นบทกลอนซะเยอะไงคะนักเรียน มันเลยเป็นร้อยกลองซะเยอะ เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยเขาเอามาเป็นบทละคร เอามาเป็นละครนอก คือเอามาเป็นละครเล่นเหมือนแบบที่ครูข้าวบอกอะละครช่อง 7อะจากวงตอนเช้าอะนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องอ่านแบบทำนองเสนาะด้วยนะคะ ทีนี้ครูข้าวได้มอบหมายงานไปเมื่อวานคุยกันไปบ้างแล้วว่า ให้นักเรียนคัดเลือกบทที่ตัวเองชอบมากี่บทนะ สองบท สองบทสิ สองบทสองบทก็คือ4วรรคนะคะสองบทคือ4วรรคไหนใครเลือกมาแล้วบ้าง อ๋อโอเคใครถ้าคนเลือกมาแล้วก็โอเค แต่ถ้าสมมติว่าคนที่ยังไม่ได้เลือกครูข้าวมีบทที่มานำเสนอ มันก็คือบทที่เป็นเหมือนจุดที่มันเป็นจุดเร้าความสนใจของเรื่องนี้ที่ว่าธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อยคือที่มาของชื่อเลยก็คือเมื่อเจ้าชายยิงธนูไปกลายเป็น ดอกไม้ครูข้าวก็จะขอตัดตอนท่อนนั้นมาให้เพื่อนๆได้ฝึกกันนะคะ แล้วไม่ว่าเราจะใช้ท่อนไหนก็ตาม แต่วิธีการเทคนิคการอ่านมันจะเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เปลี่ยนแค่เนื้อความแต่การเอื้อนการร้องหรืออะไรยังไงก็ตามเนี่ยมันใช้เหมือนกันนั่นเองอ่ะเดี๋ยวครูข้าวให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 126 ค่ะ126 นะ ท่อนที่ว่า ว่าพลางทางขึ้นธนูศิลป์นะคะ นักเรียนทางบ้านก็ลองเปิดด้วยนะคะหน้า 126 เดี๋ยวคุณครูข้าวและเพื่อนๆที่อยู่ทางนี้เนี่ยก็จะมาช่วยกันร้องนะคะ เดี๋ยวเราจะมาร้องทำนองเสนาะอ่านทำนองเสนาะไปพร้อมๆกัน บทว่าพลางทางขึ้นธนูศิลป์จนถึงพระกุมารโกรธใจเป็นโกลีเลยนะคะ สาม
ว่าพลางทางขึ้นธนูศิลป์ ฟ้าดินสะเทือนเลื่อนลั่น พาดสายหมายล้างชีวัน หากแม้ไปพลันทันใด สอนส่งองค์พระกุมารา กลายเป็นมาลาและไสว ไม่สังหารพลาชีพชีวาลัย พระกุมารโกรธใจเป็นโกลี
เมื่อกี้นะคะเด็กๆอ่านไปแล้วคร่าวๆก็ยังรู้สึกว่ามีบางจุดเล็กน้อยนะคะ ที่มันอาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ นักเรียนมาดูวรรคที่สองของบทที่หนึ่งที่เมื่อกี้เราอ่านก่อนก็คือท่อนว่า ฟ้าดินสะเทือนเลื่อนลั่นนะคะ ตรงคำว่าเลื่อนลั่นนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนเอื้อนยาวกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ และพอหลังจากคำว่าเลื่อนลั่นแล้ว พอพาดสายหมายล้างชีวันกดเสียงต่ำลงอีกนิดนึงนะคะ เราจะเหมือนประมาณว่าอย่างนี้ค่ะนักเรียนลองฟังดู ฟ้าดินสะเทือนเลื่อนลั่น พาดสายหมายล้างชีวัน ตรงนี้ค่ะที่ว่าให้กดเสียงต่ำลงนิดนึงครูข้าวขอตรงท่อนฟ้าดินสะเทือนเลื่อนลั่นอีกสักรอบค่ะพร้อมหนึ่งสองสาม
ฟ้าดินสะเทือนเลื่อนลั่น
ยาวหน่อยดีมากค่ะ กดเสียงต่ำพาดสาย
หมายล้างชีวัน
ต่อเลย
พาด
ทีนี้ค่ะ เราก็จะใช้วรรคสองให้เอื้อนยาว วรรคสามให้กดลงต่ำอีกเหมือนเดิม ตรงอย่างเช่น กลายเป็นมาลาแลไสว ไม่สังหารพลาญชีพชีวาลัย อ้าว อ่านเองเอาตั้งแต่สอนทรงเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม กุมารา
กลายเป็นมาลาแลไสว
ยาวๆ กดเสียงต่ำ ไม่
สังหารพลาญชีพชีวาลัย พระกุมารโปรดใจเป็นโกลี
โอ้ รอบนี้ยอดเยี่ยมมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเอง ยอดเยี่ยมทุกคนเลยนะคะ โอเค พอ ทีนี้นะคะก็ขอให้นักเรียนเลือกบทที่ตัวเองชอบสองบท สองบทนะคะ สี่วรรค รวมกันเป็นแปดวรรค มาอ่านเก็บคะแนนกับคุณครู รายบุคคล อ่านได้นะ อ่านต้องได้ แต่ว่าครูข้าวก็ให้ง่ายนิดนึง คือดูหนังสือได้เช่นเดียวกัน คือไม่ต้องจำมา แต่ว่าให้มาอ่านให้ฟังนะคะ ส่วนนักเรียนทางบ้าน ก็ให้นักเรียนยืนแนะนำตัว แล้วก็อัดคลิปส่งครูข้าว บทไหนก็ได้นะคะ หรือจะเอาบทที่ครูข้าวสอนเมื่อกี้ก็ได้นะคะ ในห้องเช่นเดียวกัน เอาบทไหนก็ได้ บทที่หนูฝึกมาแล้วก็ได้นะคะ อ่ะ ช่วงเวลานี้ให้นักเรียนลองฝึกฝนค่ะ